ครับวันนี้ก็ได้มาเจอ คนที่รักและเคารพและก็นับถือ
ครับผม
แล้วก็ชื่นชมชื่นชอบ มาโดยตลอดคือป๋าเทพ โพธิ์งาม
ครับผม
ตอนที่ป๋ายังใส่หมวกแบบนี้เนาะ
สวัสดีครับ อืม
ป๋าก็จะขยัก หน้าผากยังได้อยู่ไหมป๋า
<laughs> มันไม่เห็นแล้วล่ะ ทำได้แต่คงไม่เห็นแล้วล่ะไม่มีขนแล้วล่ะ
<laughs> เออ
เออครับผม
ก็ชื่นใจพี่พงษ์เดี๋ยวเอาของมาฝากป๋าด้วย กระปุกใหญ่
อืมครับผม
นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมป๋าเทพ
อ่า
โพธิ์งามนะครับ
ครับผม
ก็ครั้งหนึ่งก็เคยได้มีส่วน ดูแลป๋าเล็กน้อยเนาะ
ใช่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 จำได้จำได้
นะฮะ ก็คุยกับน้องท็อฟฟี่ลูกสาวของป๋าด้วยนะครับ
อ่า อ่า ที่ว่าโทรไปหาน่ะนะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
ก็คุยกับท่าน โฆษกกระทรวงการคลัง
อ่าใช่ไหม
ท่านพรชัยธีระเวช
อืม
ท่านก็ช่วยเหลือดูแลให้
แล้วก็ตอนนั้นว่าโอ้หลายอย่างไม่รู้อะไรต่อมีอะไร
นะครับ อ่า
คนเรามันจังหวะมันดวงอะนะ
เออ
ดวงดี
ดวงดวงนี้
ดวงดีครับนี่
มาเปิดเลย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 
ครับอะไรเนี่ย
โอ
ไม่บอก
้
ไม่ได้เดี๋ยวป๋าตกใจ
เออ
นะครับ
เป็นยาดมของ
เดี๋ยวเอา
ถนอมรักสมุนไพรถนอมรัก
เออ
ตอนนี้พี่หนอมมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้ว
อ๋อ เออ
เดี๋ยวจะเดินตามรอยป๋า
<laughs>
ผมก็ตามป๋าขนลุกตามป๋ามาตลอดแล้ว
นะครับ ป๋าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
75แล้ว
75นะ
ครับ
ก็อยู่ในสวนนี่วัวก็ยังอยู่ครบ
อืมแจกจ่ายก็หมดแล้ว
เอาแจกไปแล้วเหรอ
เออก็เหลืออยู่สองสามตัวควายเหลือแต่ควาย
เออ เอามีควายอยู่
เราเวอร์กระแจกก็ไม่ไหวอะมันเราไม่มีรายได้เลยแล้วก็เลย
อืม
แจกเข้าไป
เออ แล้วก็เอาไปเลี้ยงนะ
อืม ครับให้เขาไปเลยเขาแต่ก็รับปากนะว่าอย่าไปฆ่าเขานะอะไรเงี้ยเขาก็รับปากเพราะว่าแต่ว่าอยากเอาเขาลูกเขาจะไปอันนั้นไงเขาจะแจกจ่ายให้คนอื่นไปอีกบ้างนะอะไรเงี้ย
เออ อืมส่งต่อไป
เออเขาว่านะก็เลยเออเอา
เป็นเงื่อนไขเป็นข้อแม้
ครับ
ป๋ามาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
มาอยู่จริงๆก็ประมาณ3-4 ปีแต่ว่าซื้อไว้จริงๆก็30 กว่าปีแล้ว
อ๋อซื้อทิ้งมาตั้งแต่โน้นน่ะเนาะ
อ่าใช่ตั้งแต่
ป๋า
เออ
ตอนนั้น
ดมได้ชื่นใจไหม
นะฮะอ่ะป๋าลองดมยาดมผมหน่อยดมอันนี้ไอ้ดมทั้งหลอดเลย
โอ้โห โอ้นี่เหรอ โอ้โห
นี่ดมทั้งนี้เลย
นี่ไงโอ้ถนอมรักนะถนอมรัก
เออ
ยาดมถนอมรัก
ยาดมถนอมรัก
อืมเจ้าจ้า
ป๋าดมได้ทั้งวันเลย
<laughs>
เดี๋ยวขวดเล็กๆไปด้วย
มันได้ทั้งหมู่บ้านนะไม่ได้ทั้งวันนะเออดมได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยโอ้
ทั้งหมู่บ้านเลยครับป๋า หอมเย็นไหม
อืม
ใช้ได้เป็นปีอะป๋า
เออ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ขวดเล็กนี้ป๋า
อ๋อ
อันนี้พกติดตัวอันนี้พกติดรถพกติดบ้านที่นอน
อ๋อ ถนอมรักนะครับยาสมุนไพรตาถนอมรัก
ถนอมรัก เออ
ก็ตอนนี้ก็ออกละปล่อยออกไปทั่วละหรือไง
ก็ขายด้วยแจกด้วยทำบุญไปด้วยไปไหนก็ไป
ครับก็เห็นตอนนี้ถ้าเห็นยาดมถนอมรักที่ไหนก็สามารถนะครับซื้อไปได้แล้วก็รับรองได้นะครับ กลิ่นหอม ฉุนเลยขึ้นจมูกเลย
<laughs>
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจเลยครับผมนะ
เออ
เออก็แปลกดีนะครับผม
แปลกดี
อืมใช่ใช่ใช่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเออ
ทำใช่ เล็กๆไม่ทำ
<laughs> เล็กๆไม่ทำ
นี่ก็ทำทั้งเล็กทั้งใหญ่
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ขอแจมไปก่อน
เออ
มา
เ
ดู
มามา
ขวัญใจป๋า
ออ
นะสวัสดีครับ
ตอนนี้
ผมชื่อ
เออ
นี่
สมพงษ์ผลสุดแล้วก็ป๋าขับแท็กซี่มา
ครับผม
29 ปีปีนี้
โอ้เหรอฮะ
อืมอ่า
ครับ ก็ตามผลงานป๋าตลอดชื่นชมด้วย
ครับ
สู้ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่สู้จนไม่ไหวแล้ว
ไหวดีครับ
อืม
สู้อยู่เนี่ยสู้จนแก่แล้วอะ
ก็ผมตามป๋าไปที่ วัดบ่อน้ำพระอินทร์นะ
อ่าใช่ใช่ก็ไป
อืม